ได้เนาะ ง่ายๆดี
อ๋อให้เดินตาม
No no
เออ
quest อีกเหรอโหหลับแน่อย่างเงี้ย
เออให้เดินให้หน่อยเออว่ะมันจะหลับใช่ใช่ใช่ เนี่ยถ้าเป็น
เราไม่แวะ dungeon ใช่ไหม
ไหนถ้าเป็นคุณ
dungeon นี้ลงกันยัง
อันไหนอันไหนอันไหน ลงได้นะ
ข้างหน้าเนี่ยมันขึ้นมาที่ map อ่ะ
อันเนี้ยเหรออันเนี้ยเหรอ
เนี่ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยลงยัง
น่าจะยังนะ
ยัง
ครับมันเป็นหีบอ่ะถ้ามันมีรูปหีบอยู่ใต้ไอคอนประตูอ่ะแสดงว่ายังไม่ลง
ลงสิลงสิ
อา ใช่ ผมยังไม่ลง และและพี่ทิวเข้าไปแล้ว
อ่ะเนี่ยลง อ้าว
เอาเอ้
<chuckles>
อ้าวเข้ามาแล
ยไม่ได้ประปรึกสงป้รึก
เออ
ว
เขากำลัง
<chuckles>
อ้า
ปรึกษากัน
อ้า
ว
อยู่เนี่ยไป
ว
กลัว
มา ๆ
ไป
ไงเดี๋ยวกลัวแบบไม่ได้เข้าอีก
ก็ไหน ๆก็มา
เราก็รีบก่อน
<laughs>
กลัวตกรถเหรอ
เลย กลัวตกรถเราก็นำก่อนไงเผื่อจะได้
อืม อืม <laughs>
อุ้ย ได้แล้วค่าเน็ต
เอ้ยตัวใหญ่อะไรไม่รู้อ่ะระวังพวกเรา
แน่น แน่นชุด แน่นชุด แน่นชุด
เดี๋ยวผมจัดจัดงูรัดให้มันจัดงูรัด
เออเออรัดหน่อยดิเฮีย
แม่งไม่ไปบอส
ดิ้นเหลือเกิน
อู้หูแข็งแข็งว่ะ
โอ้โหโอ้โหมันวิ่งไล่มัน
แข็งมากแข็งมากแข็ง
โอ้เดี๋ยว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 
วิ่งไล่มันวิ่งไล่กูอ่ะมันวิ่งไล่กูเพราะอะไรไม่รู้อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มัน
เออ
เอ้ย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 
<chuckles> เอาเอาพี่ไม่หยุดเลยเอาพี่ไม่หยุด เอาพี่ไม่หยุดเอาพี่ไม่หยุด
เออวิ่งวิ่งวิ่ง อ่ะเดี๋ยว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 ผมผมตีมันให้
เอ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเอ้ยโดน
ผมมันดึงดึงโซ่พี่ด้วยตาย โอ้ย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 เชี่ย
โดนทุบตายระวังระวังระวัง
เฮ้ย
โอ้ยแรง
ระวัง
เอ้ย
พี่
เชี่ยตัวนี้แก่งไม่
สองวิสองวิ สองวิ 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 สองวิ
เอ้ยโอ้โห
สองวิ
ไม่เคยเจอว่ะตัวเนี้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย The Butcher โหดสัตว์เอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ย
เหี้ย
ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว กูรู้แล้ว
เดี๋ยวผมปลุก
พี่
ตัว
ผมปลุกผมปลุก
พี่
เนี้ย
ผมปลุกผมปลุก
โอ๊ยผมตายผมตายผมตาย
ผมปลุกผมปลุกเนียนเนียนรอดด้วย
จบแล้ว
ผม
อย่าเพิ่ง
จบแล้ว
ตาย
ตีกู
จบแล้ว
พี่ทันพี่
อย่าเพิ่งตีกู
จบแล้ว
<laughs>
อย่าเพิ่งตีกูพี่เบิร์ด
พี่เผือก พี่เผือกพี่เผือกพี่เผือก
มันวิ่งไล่ผมแล้วเดี๋ยวผมวิ่งหนีมันเดี๋ยวผมวิ่งหนีมันเดี๋ยวผมวิ่งหนีมัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ชุบ ชุบก่อน ชุบก่อน ชุบชุบน้องหน่อยชุบ
โอ้ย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 
อยู่ไหนอยู่
น้องหน่อย
เดี๋ยวผมวิ่งผมวิ่ง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่
อยู่ข้างหลัง
ผมวิ่ง
ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
ผมวิ่ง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 
แม่ง
กูรู้แล้วไอ้
เอาไฮด้า
เดือด
ตัวเนี้ย
ใช่ไหมคุณ
จังวะ
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยคือ
ไหวไฮด้าหู
<chuckles>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เขาล่ำลือกันทั้ง
ว่าแม่ง
ยโอ้ยโอ้
เน็ตเลย
โหดเหรอ?
ยโอ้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 ย
ว่ามันโหดว่ามันโหดว่ามันโหด
โอ้
เออ
ยมันวิ่งตามผมมันวิ่งตามผมวิ่งหนีทันไอ้
ๆ ๆ ๆ ๆ
เอ้ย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 ไล่ใครอยู่วะไล่ใครอยู่เอ้ยไล่กู
เชี่ย เอ้ย
อะไร
ไล่
ไล่ผมไล่ผม
อะไร
กูไล่กูไล่กู
ไล่ผม ผมว่าต้องหาจุดบัฟ
ไล่กูไล่กู
ต้องหาจุดบัฟที่แบบ
เฮ้ยกูรู้แล้วกูวิ่งวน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 แล้วให้ลูกน้องกูตีเนี่ยกูวิ่งวนแล้วให้ลูกน้อง
เออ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 อ่ะโอ
เออ
กูตี
เคโอเค
เออเออ
ได้
ๆ ๆ ๆ ๆ
เออเออวิ่งวนแล้วให้ลูกน้องกู
เอาวิ่งวิ่งวน
ๆ <unintelligible>
ตีนี่ไงเออวิ่งวนแล้วให้ลูกน้องกูตีไป
แล้วผมเอาไฟเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออพี่พี่ดิวพี่ดิ
เออเออ
ทำเดี๋ยวผมทำ
วพี่ดิวใส่ไฟไป
เออ
ประตูนี้
เออ
เออๆ ๆ
ประตูนี้เป็นไฟประตูนี้เป็นไฟประตูนี้เป็นไฟพี่พี่
มึงใส่ไฟมามึงใส่ไฟมาเออเอออย่าง
ไฟได้ผมวิ่งไปเรื่อย
เออเออทำไฮด้ายิงอะไรไปเออเนี่ยแล้วเดี๋ยวกูวิ่งวนมันไปเรื่อยๆ <laughs> วิ่งหนีไปเรื่อยๆเออ
โอเค โอเคโอเคพี่ผมพี่วิ่งวนไปพี่วิ่งวนไปโอเคโอเคได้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 เอ้ยท่านี้ได้ท่านี้ได้
กูวิ่งวนไปเรื่อยกูวิ่งวนไปเรื่อยเออวิ่งวนไปเรื่อย
อ่าโอเคแล้วผมผมทำพื้นไฟไว้โอเค
ใช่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 ถูกต้องถูกต้อง
เอางูรัดซะหน่อยเดี๋ยวเอางูรัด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 ได้ไหมเอางูรัดได้ไหม
เอองูรัดงูอะไรไปแล้วเราวิ่งวนเป็นวงกลมไว้
<chuckles> เออ เออ
โอเคโอเคแล้วผมทำพื้นไฟไว้นะพี่ล่อให้มันเดินตามพื้นไฟ
เออวิ่งวนวงกลมไว้วิ่งวนวงกลมไว้
โอเคเดี๋ยวมันมันวิ่งตามโอ้ยกูแล้วเอาอีกแล้ว
เออ เออเออเออ
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดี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 พวกเราทำได้เนี่ยเราวิ่งวงกลมไว้เนี่ยเออ
เออโอเคโอเค โอเคโอเค
วิ่งวงกลมไว้เดี๋ยวลูกน้องกูตีลูกน้องกูซัดได้
โอเค มันหนีเข้า
วิ่งไปวงกลมไม่
ไม่
มาข้างใน
ได้เพื่อ
ไม่
แล้ว
เออ
เออวิ่งวงกลมไว้เราวิ่งวงเอ้ยไอ้เหี้ยโดน
เยี่ยม
วางวางไฮด้าวางไฮด้าวางไฮด้าโอ้ยมันมาหาผมอีกแล้ว
น็อกรอบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันน็อกรอบมันน็อกรอบ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่กูวิ่งวงกลมอยู่วิ่ง
มันมาหาผมอีก
เฮ้ยเฮ้ย
วงกลม
แล้ว
เฮ้ยมันจะมันจะครึ่งหลอดแล้วมันจะครึ่ง
ไว้วิ่งวงกลมไว้
เอาผม
หลอดแล้ว
วิ่งวงกลมไว้เออ
ผมต้องอยู่นอกนอกรอบวงกลมมันมาหากูทำไมเนี่ย ฮะ เอา
ไม่เอา
วิ่งวงกลม
มาอีกแล้ว
ใครอ่ะอุ้ย
ไว้วิ่งไม่รู้ไม่รู้
โอ้
พี่ทำ pattern เดิมพี่ทำ
ไป
pattern เดิมจริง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 รอไว้
เออ pattern เดิมดิเออนี่ไงเราเราอย่าท้อดิ
เออ
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตี
เราแล้วมันไปหา
pattern เดิม
กูมัน
พี่แล้ว
ไปไหนไอ้เปลี่ยน pattern อ่ะ
ตีกูมันตีกูโอ้ยเฮ้ยเอ
ไม่เปลี่ยน pattern
เดี๋ยวผมปลุก้พี่เผือกผม
ย
อ่ะ
ปลุกพี่เผือก
โดนกูโดนตีกูโดนตีกูโดนตี
ผมวิ่ง pattern เดิมผม pattern เดิมผม
แล้วปลุกแล้วผมปลุกแล้วผมปลุกแล้ว
pattern เดิม
อุ้ยมันดึงโซ่ใส่
เอ้าโดนจับไอ้ไอ้ไอ้ตัดโดนดึงโดนดึง
มันดึงโซ่ดึง เอาแล้ว
ผม
ไอ้ตัดโดน
พี่เผือกไม่ฟื้นด้วย
รออยู่ผมรออยู่
ดึงเร็ว
เชี่ย
ผมรออยู่ผมรออยู่
เร็วเร็ว
อ่ะฟื้นแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ผมรออยู่
ใช่ฟื้นแล้วพี่ฟื้นแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ยเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่แต่เราก็ทำได้นะมันก็เดี๋ยวแต่เออแต่เราก็ทำได้นะ
เราทำได้ทำได้เรื่อยๆ หรือจริงๆมันมีวิธีหรือเปล่าไอ้ข้างๆอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเอาตรง
ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยให้น้องรุ่นน้องกูยิงอย่างเดียวรุ่นน้องกูเอาเคียวเฉาะอย่างเดียวเลย
ฮะ เออเนี่ย
ถ้าถ้ามีศพแล้วจบอุ้ยเฮ้ยมันซุดมันซุด
เออมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันซุด
แก
เฮ้ยโอ้
มันซุดมันซุ
แกแก
ซุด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 
ดมันซุด
แกเอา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 จังหวะนี้จังหวะเนี้ย
โอ้โห
ไปไปเข้า pattern เข้า pattern เข้า pattern
โอเค
เฮ้ยมันนิดเดียวนิดเดียวเลือดหลอดเลือดมันจะร่วงแล้ว
เข้าไปเถอะเข้าไปเถอะ อ๋อ
จ้วงแม่งจ้วงแม่งจ้วงแม่งจ้วงจ้วง
มึงตามกูจังเลยนะ มึงตามกูจังเลยเนี่ยเลือดไม่ไม่มีด้วยตายเลย
ตายเหรอตายเหรอตายเหรอ
ดึงอยู่ดึงอยู่พี่เบือกพี่เบือก
ตาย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 
ขึ้นมาไปดิวขึ้นมา
เอ้ย
เฮ้ยพี่เพื่อน
ขึ้นมา
กูกลับแล้วกูกลับวนกลับวนกลับโอเค
ตายแล้ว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 
อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
พี่ดิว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 
พี่ติไอทิวพี่ทิว
อะไรแล้วตาย
พี่ดิวพี่
พี่ทิว
อยู่เนี่ย
ดิวพี่ดิว
พี่ทิวตายอยู่เห
พี่ดิว
เกิดเห
รอ
เอา
รอ
เอา
เกิดไม่ได้ด้วยเกิดไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าวแล้วนี่กูมาแล้วกูเกิดเกิดได้เกิดได้
เกิด
ชิบหายแล้วเราแป๊บนึงแป๊บ
โอ้ยเดี๋ยว
พี่เกิด
นึงแป๊บนึง
เดี๋ยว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 ปิด
ไม่ได้ไอ้ผมเกิดไม่
โอ
แอร์ก่อนไอสัตว์
ได้
้ยโอ้ย
เอ้ยหนาวหนาวหนาว
โอ้ยโอ้โหตายแล้วพี่เบือกผมตายพี่
revive ได้ป่ะ revive กันได้ป่ะเนี่ย
เอ้า แม่งหายไปเลย
ฮะ
ใช่มันได้ทีเดียวตายได้ทีเดียวเปล่า
จบแล้วเหรอ
แล้วมันหายไปเลยพี่
มันมันคือมันมันยังไงมันมันมันจบแล้วเหรอ
มันมันเนี่ยมันระเบิดหายไปเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยไอ้ Butcher ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มันไอ้เชี่ยมันต้องประสบความสำเร็จดิวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแผนเรา
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
เลย pattern กูทำวนตั้งแต่อะไรเหี้ย
ไม่แล้วแล้ว
<laughs>
นิดเดียวอ่ะ
เราจะเจอกับมันใหม่ยังไงอะไม่ได้แล้วหรอ
ไอ้เหี้ย Butcher ว่ะของแท้ว่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาล่ำลือกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่โหดสัตว์